จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้อย่างนี้อย่างนี้เหมือนดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานร้าวข้าศึกเขาหา แหลกลานวอดวาย เยาวชน ฉันลำมองแล้วเศร้าใจอานุสรณ์ที่ไทยชาวไทยจงมั่น สมัครสมานร่วมใจสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย ฉันและเป็นลูกชาวนาอยุธยาบ้านเกิดเมืองนอนตื่นแต่เช้าแดดอ่อนฉันหาบคอนไทยสู่ทุ่ง ไม้จากพดุงบำรุงเศรษฐกิจของไทยแดดกล้าลมแรงสายฝนและกระหน่ำลงไป ชาวนาภูมิใจข้าวไทยดีเด่น ยากลำเค็ญใครจะเห็นใจเราโอ้โอ้ เลยโอ้เลย ข้าวไทย ช่วยใจเอกราชต่างชาติมองเห็นความดีเราชาวนา หน้าแล้งเรื่องเต็มที่ความสุขนั้นมีตามภาษาคนดอน
โอ้โห
โอ้โหลำสวยมากขออนุญาตเชิญทั้งที่ครับปรบมือด้วยครับโอ้โห
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม